พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ประชากรที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับเราทั้งหลายเชื่อและไว้วางใจว่าเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเราตลอดเวลาและพระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรดูชีวิตของเราทอดพระเนตรดูวิถีชีวิตว่าเราดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ เราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ย่างเท้าของเราได้ก้าวเดินตามพระองค์หรือว่าก้าวเดินออกนอกลู่นอกทางออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือไม่ แต่การที่พระเจ้าจะตอบสนองหรือจะนำให้เกิดผลอย่างไรต่อชีวิตของเรานั้นเป็นพระเมตตาคุณของพระเจ้าเราทั้งหลายมีความคิดและเรารู้ว่าถ้าเรากระทำสิ่งที่ไม่เป็นไปตามน้ำพระทัยไม่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็เกรงและรู้ว่าสิ่งนั้นจะนำพระพิโรธของพระเจ้าลงมาในชีวิตของเราแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าในปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามพระเจ้ามากมายได้หันออกไปจากทางของพระเจ้าเราก็ยังเห็นว่าเอ๊ะพระเจ้าก็ไม่ได้ลงโทษหรือไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรในชีวิตของคนคนนั้นที่ออกไปจากทางของพระเจ้าก็ยังดูเหมือนว่าเขาก็มีความสุขอยู่ก็ยังดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากไปกว่าการที่เราคิดเท่านั้นเอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คุณผู้ฟังครับทั้งนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงประกอบด้วยพระเมตตาคุณทรงสงสารทรงรักและทรงห่วงใยคนของพระเจ้าประชากรของพระเจ้าแม้ว่าเขาจะเลวร้ายปานใดแม้ว่าเขาจะกบฏต่อพระองค์แม้ว่าเขาจะทำให้พระนามของพระองค์เสื่อมเสียหรือมัวหมองแค่ไหนชีวิตของเขาก็ยังเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรักพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงหวงแหนทุกคนดุจดังแก้วตาแก้วพระเนตรของพระเจ้า ซึ่งผมอาจจะเปรียบเทียบความรักของพระเจ้าง่ายๆสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นพ่อเป็นแม่และเราก็มีลูกมีเต้าเหมือนกันนะครับเรามีลูกเราก็รักลูกของเรามากมายนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีคนเลวเป็นคนที่ตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขใจหรือเขาจะทำให้เราทุกข์ใจแค่ไหนคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับพ่อแม่ก็ยังรักลูกคนนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับไม่ว่าเขาจะดีจะร้ายแค่ไหน ถึงเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือพ่อแม่ยอมสละชีวิตยอมสละทุกสิ่งเพื่อลูกของเขาคนนั้นแม้ว่าเขาจะเคยให้ร้ายปฏิเสธหันหลังทอดทิ้งไม่ใยดีกับพ่อแม่เลยไม่ฟังคำตักเตือนอะไรเลยพ่อแม่ก็ยังยอมที่จะดูแลและยอมที่จะช่วยเหลือเขาจนไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับก็ยังจะดูแลลูกของเขาอยู่นี่คือความรักของพ่อแม่ที่เราได้รู้จักที่เราคุ้นเคยที่เราเห็นกันอยู่และบางทีเราก็เป็นแบบนั้นด้วยนะครับเราเสียน้ำตาเรารู้สึกทุกข์ใจเพราะลูกของเราแต่เราก็ยังรักเขาพร้อมที่จะให้โอกาสพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาตลอดเวลา เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับความรักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้จริงๆในยามที่โมโหในยามที่พระองค์ทรงมีพระพิโรธเราเห็นว่าพระเจ้าดำริว่าพระองค์จะจัดการจะสังหารจะลบชื่อประชาชาติมักกบฏเหล่านี้ออกไปจากแผ่นดินโลกจะไม่ให้เหลือเลย ในที่สุดเมื่อโมเสสคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานนั้นได้มีโอกาสวิงวอนต่อพระองค์พระองค์ก็ทรงฟังทรงสดับฟังแล้วก็เปลี่ยนพระทัย อย่างรักหวงแหนและให้โอกาสประชากรของพระเจ้าให้มีโอกาสมีชีวิตอยู่และได้รับความเมตตาจากพระเจ้าผ่อนเบาจากความพินาศจากการที่จะถูกสังหารทั้งหมดนั้นก็ลดความรุนแรงลงนะครับก็จะมีบางส่วนถูกสังหารบางส่วนก็ถูกสังหารด้วยโรคระบาดและบางส่วนก็ต้องรับโทษทัณฑ์ไปตามเหตุการณ์นั้นแต่ไม่ได้ถูกลบชื่อไปจากแผ่นดินโลกนะครับพระเจ้าก็ยังสถิตอยู่ด้วยพระเจ้าก็ยังดูแลเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับก็จะพูดถึงอีกนะครับในเรื่องที่พระเจ้าได้เปลี่ยนพระทัยที่จะเสด็จดำเนินไปพร้อมกับประชากรของพระเจ้าเพราะว่าโมเสสได้ร้องทูลต่อพระเจ้านะครับขอพระเมตตาคุณของพระองค์ที่จะไม่ทอดทิ้งเขาที่จะไม่ทอดทิ้งโมเสสไม่ทอดทิ้งประชากรของพระองค์ขอพระเจ้าเสด็จไปด้วยขอพระเจ้าสำแดงหมายสำคัญในการยืนยันว่าพระองค์จะเสด็จไปพร้อมกับประชากรของพระเจ้านะครับซึ่งพระเจ้าก็ได้มี หมายสำคัญให้โมเสสได้เห็นและเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าจะไปกับประชากรของพระองค์ดังนั้นเราจะเห็นว่านี่คือความเมตตาของพระเจ้าจริงๆความรักความเมตตาของพระเจ้ามีต่อเราทั้งหลายด้วยนะครับแบบนี้แหละดังนั้นเราจึงเห็นว่าหลายคนปฏิเสธพระเจ้าหลายคนไม่เอาพระเจ้าแล้ว ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยมากมายแต่ทำไมพระเจ้าไม่ลงโทษทำไมพระเจ้าไม่จัดการขั้นรุนแรงอะไรสักทีหนึ่งนั่นก็เป็นเพราะความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อประชากรของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายที่เป็นคนผิดคนบาปที่มักกบฏต่อพระเจ้าความรักของพระเจ้าพระเมตตาคุณของพระเจ้านั้นไม่เคยมีขอบเขตจำกัดนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาวัดความรักการให้อภัยการให้โอกาสของพระเจ้าต่อชีวิตของเราของมนุษย์ทุกๆคนที่ทำผิดทำบาปเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ได้นะครับทั้งนี้เพราะว่าการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับประชากรของพระเจ้าการที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราทั้งหลายนั้นไม่ใช่เพื่อคอยจับผิดเราทั้งหลายพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเพราะพระองค์ทรงรักเราและคอยปกป้องดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเราทั้งหลายต่างหากนะครับดังนั้นเราควรที่จะสำนึกถึงจุดนี้และระลึกถึงความรักความเมตตาของพระองค์ตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่เราจะมาอ่านพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ18มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายในตอนนี้นะครับสดุดีบทที่119ข้อ18มีเนื้อความว่า ขอทรงเปิดตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเห็นสิ่งอัศจรรย์จากธรรมบัญญัติของพระองค์ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับจากพระธรรมอพยพบทที่33ข้อ7ถึงข้อที่23มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ พระธรรมอพยพบทที่33ข้อ7ถึงข้อที่23มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โมเสสเคยตั้งเต็นท์หลังหนึ่งไว้ข้างนอกไกลจากค่าย และเรียกว่าเต็นท์นัดพบ ต่อมาทุกคนที่ปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระยาเวห์ก็มักจะออกไปยังเต็นท์นัดพบซึ่งตั้งอยู่นอกค่าย และเมื่อไรที่โมเสสออกไปยังเต็นท์นั้นประชาชนทุกคนก็จะลุกขึ้นยืนอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตนมองดูโมเสสจนท่านเข้าไปในเต็นท์ เมื่อโมเสสเข้าไปในเต็นท์แล้วเสาเมฆก็ลอยลงมาตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์ แล้วพระองค์ก็ตรัสกับโมเสส เมื่อไรที่ประชาชนทั้งหมดเห็นเสาเมฆนั้นตั้งอยู่ที่ประตูเต็นท์ พวกเขาก็จะลุกขึ้นและนมัสการอยู่ที่ประตูเต็นท์ของตน พระยาเวห์เคยตรัสกับโมเสส2 ต่อ 2เหมือนมิตรสหายสนทนากัน แล้วโมเสสก็กลับไปยังค่าย แต่ผู้รับใช้หนุ่มของท่านคือโยชูวาบุตรนูนไม่ได้ออกไปจากเต็นท์ โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ดูสิ พระองค์ตรัสสั่งข้าพระองค์ว่า จงนำประชากรนี้ขึ้นไป แต่พระองค์ไม่ได้ทรงแจ้งให้ข้าพระองค์ทราบว่าจะใช้ใครขึ้นไปกับข้าพระองค์ พระองค์เองยังตรัสว่า เรารู้จักชื่อของเจ้า และเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราด้วย และบัดนี้ ถ้าข้าพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์แล้ว ขอโปรดสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ และขอทรงนับชนชาตินี้เป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ตรัสว่า เราเองจะไปกับเจ้า และให้เจ้าได้พัก แล้วโมเสสจึงกราบทูลพระองค์ว่า ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปกับข้าพระองค์ ก็ขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์ขึ้นไปจากที่นี่เลย ทำอย่างไรใครๆจะทราบได้ว่าข้าพระองค์และประชากรของพระองค์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์แล้ว นอกจากพระองค์จะเสด็จไปกับพวกข้าพระองค์ด้วยไม่ใช่หรือ ดังนั้นข้าพระองค์และประชากรของพระองค์จึงแตกต่างจากชนชาติอื่นๆทั่วโลก พระยาเวห์ตรัสตอบโมเสสว่า สิ่งที่เจ้าขอนั้นเราจะทำให้ เพราะว่าเจ้าเป็นที่โปรดปรานในสายตาของเราแล้ว และเรารู้จักชื่อของเจ้า โมเสสจึงกราบทูลว่า ขอทรงสำแดงพระสิริของพระองค์แก่ข้าพระองค์เถิด พระองค์จึงตรัสตอบว่า เราจะให้คุณความดีทั้งสิ้นของเราประจักษ์แจ้งต่อหน้าเจ้า และเราจะประกาศนามของยาเวห์ต่อหน้าเจ้า เราประสงค์จะโปรดปรานผู้ใดก็จะโปรดปรานผู้นั้น และเราประสงค์จะเมตตาผู้ใด เราก็จะเมตตาผู้นั้นพระองค์จึงตรัสว่า เจ้าจะเห็นหน้าของเราไม่ได้ เพราะมนุษย์เห็นหน้าเราแล้วจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ พระยาเวตรัสอีกว่า ดูสิ มีที่แห่งหนึ่งอยู่ใกล้เรา เจ้าจงไปยืนอยู่บนศิลานั้น แล้วขณะเมื่อพระสิริของเรากำลังผ่านไป เราจะซ่อนเจ้าไว้ในซอกหิน และจะบังเจ้าไว้ด้วยมือเราจนกว่าเราจะผ่านไป เมื่อเราเอามือของเราออกแล้ว เจ้าจะเห็นหลังของเรา แต่หน้าของเราเจ้าจะไม่ได้เห็น จบพระธรรมอพยพบทที่ 33 ข้อ 7 ถึงข้อที่ 23 คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับเราได้เห็นนะครับว่าโมเสสนั้นได้เคยเข้าไปที่พลับพลาหรือที่เรียกว่าเต็นท์นัดพบนั่นนะครับมีโอกาสได้สนทนาใกล้ชิดมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนกับมิตรสหายสนทนากันตัวต่อตัวแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าในเวลานั้นเองเนี่ยพระเจ้าได้ทรงสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระองค์สำแดงถึงการประทับอยู่ของพระองค์นั้นที่อยู่กับโมเสสและอยู่ท่ามกลางประชากรของพระเจ้าด้วยเสาเมฆที่อยู่ที่หน้าประตูเต็นท์นั้นนะครับและภาพของผู้ที่รู้ว่าพระเจ้าประทับอยู่ด้วยเขาทำอย่างไรประชากรอิสราเอลนะครับ เมื่อขณะที่เสาเมฆยังอยู่ที่หน้าประตูเต็นท์นัดพบและโมเสสอยู่ในเต็นท์นัดพบนั้นนะครับประชากรอิสราเอลก็จะนมัสการพระยาเวห์อยู่ที่หน้าประตูเต็นท์ของตนนะครับคุณผู้ฟังครับภาพของคนที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระวิญญาณพระสิริของพระเจ้าประทับอยู่ด้วยเสมอนั้นคนเหล่านั้นเขาจะนมัสการพระเจ้าครับการนมัสการพระเจ้าเป็นการสำแดงว่าเรามีพระเจ้าอยู่กับเราดังนั้นผมจึงเน้นและจึงหนุนใจคุณผู้ฟังตลอดทุกวันอาทิตย์เลยนะครับว่าอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งเราไม่มีโอกาสเฝ้าพระเจ้าขอให้เราใช้วันอาทิตย์นะครับมาเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าเพราะเป็นการสำแดงว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนธรรมดาเราเป็นคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้ามีพระเจ้าอยู่กับเรานะครับซึ่งผมเห็นภาพนี้ก็คือหนุนใจเราทั้งหลายมากๆนะครับในพระธรรมอพยพตอนที่เราได้อ่านผ่านไปวันนี้นะครับโมเสสได้สนทนากับพระเจ้าได้ขอร้องได้วิงวอนพระเจ้าให้เสด็จไปกับตัวท่านเองแล้วก็ประชากรเหล่านี้ก็คือไปกับพวกเขาทั้งหมดอย่าให้พวกเขาต้องยกไปโดยที่พระเจ้าไม่ไปด้วยนะครับทั้งนี้เพราะโมเสสบอกว่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความแตกต่างจากชนชาติอื่นๆทั่วโลกนั้นก็เพราะว่าพระเจ้าเสด็จและสถิตอยู่กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย และเพราะว่าพระเนตรของพระเจ้านั้นทอดพระเนตรดูพวกข้าพระองค์ทั้งหลายคุณผู้ฟังครับเรามีความแตกต่างจากชนชาติอื่นนะครับเรามีความแตกต่างจากการที่เรานับถือศาสนาต่างๆแน่นอนเหมือนที่โมเสสพูดวันนี้นะครับหนุนใจมากๆดังนั้นผมจึงมั่นใจและหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับอย่ากลัวอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตของท่านไม่ว่ามันจะใหญ่โตไม่ว่ามันจะรุนแรงจนถึงขนาดคอขาดบาดตายที่จะทำให้เราต้องตายต้องพินาศต้องล่มจมพูดกันอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวเพราะอะไร เพราะเราแตกต่างจากชนชาติอื่นๆทั่วโลกเราไม่เหมือนคนอื่นเพราะเรามีพระเจ้าอยู่กับเราเราตายในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราจะมีความพินาศอะไรเกิดขึ้นที่จะต้องกระทบกระเทือนต่อชีวิตของเราก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วจะไปกลัวอะไรขอบคุณพระเจ้านะครับโมเสสเป็นแบบอย่างและคำสนทนาที่ท่านมีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นสิ่งที่สะท้อนและหนุนใจเราทั้งหลายได้เป็นอย่างดีนะครับหวังว่าเราจะมีกำลังและลุกขึ้นมาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าดำเนินชีวิตท่ามกลางชัยชนะยกแขนยกขาของเราขึ้นกระโดดโลดเต้นเพราะเรามีพระเจ้าคอยเสริมกำลังของเราทั้งหลายขอให้คุณงามความดีทั้งสิ้นของพระเจ้านั้นประจักษ์แจ้งต่อเราและเราสะท้อนคุณงามความดีนั้นไปยังประชาชาติอื่นๆที่เขาเห็นเราแตกต่างนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับและพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งที่หนุนใจเราทั้งหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับพระเจ้าได้ตรัสว่าเราประสงค์จะโปรดปรานผู้ใดก็จะโปรดปรานผู้นั้นและเราประสงค์จะเมตตาผู้ใดเราก็จะเมตตาผู้นั้นขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราดำเนินชีวิตของเราด้วยความหวังด้วยความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานเราและพระองค์ประสงค์ที่จะเมตตาเราตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังเป็นพรร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า สิ่งใดที่แยกคริสเตียนและคริสตจักรออกจากโลกนี้และศาสนาอื่นๆในโลก โมเสสทราบดีว่าสำหรับประชากรของเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์เกียรติยศชื่อเสียงปรัชญาทรัพยากรศีลธรรมวิทยาการหรือมรดกทางวัฒนธรรมใดๆแต่สิ่งเดียวที่แยกตัวท่านและชนชาติอิสราเอลออกจากชนชาติอื่นๆทั่วโลกก็คือการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขา พระเจ้าพอพระทัยที่โมเสสทูลขอให้พระองค์ทรงสอนทางของพระองค์ให้แก่เขา ขอให้พระองค์โปรดปรานเขา และขอให้การทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ติดตามเขาไป สิ่งที่โดดเด่นมากของโมเสสในที่นี้ก็คือความกล้าหาญและความปรารถนาที่จะรู้จักกับพระเจ้า เขาต่างกับอาโรน ดังนั้นทำให้เขาเป็นผู้นำที่ควรค่าแก่การติดตามและเลียนแบบอย่าง โมเสสรู้จักกับพระเจ้าในแบบที่ไม่เหมือนใคร และโยชูวาก็ได้รับอิทธิพลมาจากโมเสสอย่างมาก โดยทางพระคุณเท่านั้น พระเยซูจึงทรงเรียกเราว่าเป็นสหายของพระองค์ เราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า ก็เพราะเราอยู่ในพระคริสต์ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราเสมอไป เราทั้งหลายสามารถนำความจริงข้อนี้ไปใช้ปฏิบัติในชีวิตของเราได้ โดยการแสดงความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าเขาอาจจะไม่สมควรได้รับก็ตาม หรืออาจจะแบ่งปันพระกิตติคุณของเราทันทีที่มีโอกาส หรือเสนอตัวอธิษฐานเผื่อผู้ที่ต้องการคำอธิษฐานนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้ชีวิตของเรานั้นสำแดงความรักของพระเจ้าสำแดงความแตกต่างเพื่อผู้คนจะเห็นความแตกต่างนั้นและรู้ว่าเราแตกต่างเพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเรานั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
โอ้พระคริสต์ ที่รักของข้า ข้าปรารถนา พำนักในพระองค์ ด้วยเหตุพระทรง เป็นความรักมั่นคงเรื่องเดชยิ่งยงเด่นเหนือพระใด โอ้พระคริสต์ ที่รักของข้า ข้าเที่ยวสหา ตามพระโดยสุดใจ โปรดยืนหาทาโอบอุ้มรักข้าไว้ให้ข้าอยู่ในพระสวงอันวิสุทธา ทั่วใต้ฟ้ากว้างใหญ่สุดไกล หามีพระใดช่วยให้รอดพ้นเป็นทาสบาปนา พระคริสต์นามเดียวศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิเดชา วายชน3 วันฟื้นมาเป็นเหตุให้ข้าพ้นความตาย โอ้พระคริสต์ พระทรงราคา มั่นคงนักหนา ทรงรักไม่เสื่อมคลาย หากขาดพระคริสต์ ชีวิตไร้ความหมายจะอยู่จะตายเพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทั่วใต้ฟ้ากว้างใหญ่สุดไกล หามีพระใดช่วยให้รอดพ้นเป็นทาสบาปนา พระคริสต์นามเดียวศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิเดชา วายชน3 วันฟื้นมาเป็นเหตุให้ข้าพ้นความตาย โอ้พระคริสต์ พระทรงราคา มั่นคงนักหนา ทรงรักไม่เสื่อมคลาย หากขาดพระคริสต์ ชีวิตไร้ความหมายจะอยู่จะตายเพราะพระองค์เพียงผู้เดียว